สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rider Krub แหล่งรวมเรื่องราวจักรยานยนต์ทั้งใหม่และเก่าจากทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าคุณจะเป็นสายทัวริงสายครูเซอร์หรือชอบแนวคลาสสิกสุดเท่ที่นี่เรามีทุกสไตล์มารีวิวให้ชมกันแบบจัดเต็ม และในวันนี้ครับเรามีรถที่หลายคนรอคอย และเป็นอีกหนึ่งตำนานที่กลับมาโลดแล่นอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบห้า กับการอัปเกรดที่น่าทึ่งทั้งในด้านดีไซน์เครื่องยนต์และความสะดวกสบายกับเจ้า Honda DAX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า คันนี้ครับ ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Honda หรือชอบมอเตอร์ไซค์แนวเรโทรโมเดิร์นจะต้องรู้จักเจ้า DAX อย่างแน่นอนเพราะนี่คือตำนานที่ถูกปลุกให้กลับมาโลดแล่นอีกครั้ง โดยต้นกำเนิดของ DAX ย้อนกลับไปตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ที่เปิดตัวครั้งแรกและครองใจนักบิดด้วยดีไซน์สุดเท่และขนาดกระทัดรัดใช้งานง่าย จนถึงวันนี้ Honda DAX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า ก็ยังคงเอกลักษณ์นั้นไว้พร้อมเติมเต็มด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ เริ่มจากการออกแบบภายนอกกันก่อนเลยครับ Honda DAX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงใช้ดีไซน์เฟรมแบบ T-frame หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อเฟรมรูปตัว T อันเป็นเอกลักษณ์ที่ให้ทั้งความแข็งแรงและน้ำหนักเบา ผสานเข้ากับบังโคลนหน้าและหลังที่เป็นแบบโลหะเงา เพิ่มความดุดันแฝงความคลาสสิกไว้แบบลงตัว ตัวถังน้ำมันเชื้อเพลิงจะฝังอยู่ในเฟรมกลางซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของตระกูลนี้ ซึ่งช่วยให้รูปลักษณ์ดูสะอาดตาและลื่นไหล เบาะนั่งของ DAX หนึ่งสองห้า สองศูนย์สองห้า ถูกออกแบบให้มีความนุ่มนวลนั่งสบายทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร มีความยาวเหมาะสมกับการใช้งานในเมือง หรือการขับขี่เล่นสบายๆในวันหยุดระบบไฟหน้าและไฟท้ายเป็นแบบเลดทั้งหมดเพื่อความสว่างและความปลอดภัยในการขับขี่กลางคืน เครื่องยนต์ของเจ้า DAX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า ก็ถือเป็นจุดเด่นสำคัญเลยครับ เพราะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ซีซี แบบ หนึ่ง สูบ สี่ จังหวะ เอส โอ เอช ซี ระบายความร้อนด้วยอากาศที่ให้พละกำลังที่เหมาะสมกับตัวรถ ขับขี่สนุกประหยัดน้ำมันสุดๆ โดยใช้ระบบเกียร์แบบ สี่ สปีด และคลัตช์แบบอัตโนมัติทำให้มือใหม่ก็สามารถขับขี่ได้อย่างง่ายดาย ไม่ต้องกังวลเรื่องการเปลี่ยนเกียร์หรือปล่อยคลัตช์ให้ยุ่งยาก Honda DAX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นนี้ยังมาพร้อมระบบจ่ายน้ำมันแบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ซึ่งช่วยให้การเผาไหม้มีประสิทธิภาพสูง ประหยัดน้ำมันสุดๆ โดยทาง Honda เคลมว่าตัวเลขการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ประมาณ หกสิบสามจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวเรียกได้ว่าเติมน้ำมันครั้งเดียวขี่ได้ยาวๆเลยครับ ระบบกันสะเทือนก็ออกแบบมาอย่างดี ด้านหน้าใช้โช้คแบบเทเลสโคปิกด้านหลังเป็นแบบโช้คคู่รองรับแรงกระแทกได้ดีแม้ในสภาพถนนที่ไม่เรียบ ระบบเบรกหน้าเป็นดิสเบรกพร้อม เอ บี เอส เพิ่มความปลอดภัยให้มากขึ้นส่วนเบรกหลังเป็นแบบดรัมเบรกซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานในรถขนาดเล็กแบบนี้ วงล้อของ DAX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นล้ออัลลอยขนาด สิบสอง นิ้วพร้อมยางแบบ tubeless ที่ให้ความมั่นคงและเกาะถนนได้ดีแม้ในพื้นที่เปียกหรือพื้นขรุขระ นอกจากนี้ความสูงของเบาะนั่งเพียง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรเท่านั้นทำให้เหมาะกับผู้ขับขี่ทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่า ตัวรถมีน้ำหนักแค่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ด กิโลกรัมเท่านั้นถือว่าเบามากครับสำหรับการใช้งานในเมืองหรือขับเล่นยามเย็น สำหรับสีสันของ Honda DAX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า ในปีนี้ก็มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีหลักๆ ได้แก่สีแดง Cherry Red สีฟ้า Pearl Nebula Blue และสีเทา Pearl Jade Grey ซึ่งแต่ละสีก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวให้เลือกตามสไตล์ของแต่ละคน จุดเด่นอีกอย่างของ DAX ก็คือความสามารถในการดัดแปลงหรือแต่งเพิ่มเติมได้ง่ายมากๆ ใครที่ชอบแนว custom ก็สามารถหาอะไหล่หรืออุปกรณ์มาติดตั้งเพิ่มเติมได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้างท่อไอเสียหรือแม้แต่ไฟเลี้ยวแบบวินเทจ ซึ่งทำให้ DAX กลายเป็นรถที่แต่งสนุกมากๆสำหรับสายแต่งหรือสาย custom ตอนนี้หลายคนคงอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเจ้า DAX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มีราคาเปิดตัวเท่าไหร่ ซึ่งจากข้อมูลที่เราได้รับจากศูนย์ Honda ประเทศไทยราคาเปิดตัวของเจ้า DAX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า อยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ขึ้นอยู่กับพื้นที่จัดจำหน่ายและโปรโมชั่นของแต่ละดีลเลอร์ ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ย้อนยุคสุดคลาสสิก เครื่องยนต์ใหม่ระบบเกียร์อัตโนมัติและเทคโนโลยีความปลอดภัยที่มีครบ แน่นอนครับว่าเจ้า DAX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คันนี้ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อความเร็วหรือแรงแบบบิ๊กไบค์แต่ถูกออกแบบมาเพื่อความสนุกในการขับขี่ ความคล่องตัวในการใช้งานในเมือง และเหมาะกับทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะเป็นนักเรียน นักศึกษาพนักงานออฟฟิศหรือแม้แต่ผู้สูงอายุ ก็สามารถขับขี่ได้อย่างสบายและมั่นใจ นอกจากนั้นเจ้า DAX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ยังเป็นรถที่สร้าง community ที่แข็งแกร่งมาก มีการจัดกลุ่มขี่ท่องเที่ยวกันทั้งในเมืองและต่างจังหวัด ซึ่งถือเป็นเสน่ห์ที่รถรุ่นใหม่ๆหลายรุ่นยังเทียบไม่ติดสำหรับใครที่ชอบขี่ชิลๆไปเที่ยวคาเฟ่หรือออกทริปกับกลุ่มเพื่อนเจ้า DAX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นี่แหละครับคือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม สำหรับเรื่องการบำรุงรักษา DAX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็ถือว่าทำได้ง่ายศูนย์ Honda มีครอบคลุมทั่วประเทศอะไหล่มีเพียบไม่ต้องห่วงเรื่องการซ่อมบำรุงหรือดูแลรักษา และที่สำคัญค่าบำรุงรักษาก็ไม่ได้แพงเหมือนบิ๊กไบค์ทำให้ผู้ใช้งานทั่วไปเข้าถึงได้ไม่ยาก ถ้าจะให้สรุปแบบสั้นๆเจ้า DAX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า คันนี้คือรถจักรยานยนต์ที่รวมเอาความน่ารัก ความคลาสสิกและความสะดวกสบายเข้าไว้ด้วยกันในแพ็กเกจเดียว เหมาะสำหรับคนที่มองหารถใช้งานง่าย ไม่ต้องการความซับซ้อนแต่ก็อยากได้ความโดดเด่นไม่เหมือนใคร ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่หรือขับขี่มอเตอร์ไซค์มาหลายปีแล้ว DAX ก็ยังเป็นรถที่สามารถสร้างรอยยิ้มให้กับทุกการเดินทางได้เสมอ และก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Rider Krub ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถใหม่ๆที่จะมาในคลิปถัดไปรวมถึงทริปมันๆและเทคนิคเกี่ยวกับการขับขี่จักรยานยนต์ที่เราจะนำเสนออย่างต่อเนื่อง